สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เชฟจ๋าสูตรลัดความอร่อยค่ะ วันนี้ อี พี ที่เก้า เชฟจ๋ามาสอนทำลาบหมูทอดอย่างง่าย เย่ลาบหมูทอดอย่างง่ายสำหรับวันนี้เมนูก่อนเที่ยงเรามาทำลาบหมูทอดง่ายๆแบบนี้นะคะ ใครเปิดตู้เย็น มีหมูสับอยู่ในตู้เย็น เอามาทำได้เลย มีข้าวคั่ว มีพริก มีน้ำตาล มีน้ำปลา มีมะนาว ขนกันมาทำได้เลยนะคะ เชฟจ๋าจะทำให้ดูเป็น step by step ง่ายเร็วสะดวกกินได้จริง โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ แชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว แชร์ไปที่เพจ แชร์ไปที่กลุ่มก็ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เชฟจ๋าด้วยอ่ะเรามาดูวัตถุดิบเบื้องต้นง่ายๆก่อนนะคะ เบื้องต้นง่ายๆที่มีก็คือเนื้อหมูสับ วันนี้เชฟจ๋าใช้ประมาณ สี่ร้อย กรัม สี่ร้อย กรัมก็คือ สี่ขีดอะค่ะ ไปตลาด แล้วก็วัตถุดิบต่อไปก็คือหอมแดงค่ะ เดี๋ยวนี้จะซอยหอมแดงให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ต้นหอมกับผักชีลาบหรือว่าผักชีฝรั่งนะคะนี่เชฟจ๋าซอยมาเรียบร้อยแล้ว ใบมะกรูดเพิ่งไปเด็ดมาเมื่อกี้นะคะ ใบมะกรูดที่ปลูกไว้เพิ่งไปเด็ดมาเมื่อกี้ก็เอามาเตรียมซอยใส่พริกทอดค่ะเชฟจ๋าวันนี้ไม่ได้ใช้พริกป่นนะคะเอาพริกแห้งมาทอด ทอดเสร็จแล้วก็ซับน้ำมันให้แห้งแล้วก็มาตำเพื่อจะมาใส่ลาบหมูทอดมันจะมีความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็จะมีมะนาวสดเป็นลูกนะคะ น้ำปลา น้ำปลาอย่างดี แล้วก็น้ำตาลทรายข้าวคั่ว ผักที่ทานเคียงกันกับลาบหมูทอดนี่คือลาบหมูทอดเนี่ยต้องกินคู่กับผัก เพราะลาบหมูทอดมันจะรสจัดใช่ไหมแล้วก็ต้องมีตัวผักเนี่ยมาทำให้อ่ารสชาติอ่ะไม่ไม่จัดในปากหรือเบาลงนะคะ ก็คือมีกะหล่ำปลีถั่วฝักยาวโหระพาแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะนั่นแหละค่ะลาบหมูทอดมาแล้วจ้า <laughs> มาแล้วจ้าโอเคค่ะเราก็มาเริ่มทำกันเลยมาขั้นตอนแรกหั่นก็ดีหั่นก่อนดีกว่าหั่นก่อนอ่ะหอมแดงหอมแดงนี่ใช้หอมแดงไทยค่ะถ้าหอมแดงไทยไม่มีใช้หอมหอมหอมแขกได้ไหมใช้ได้ค่ะแต่หอมแขกเนี่ยจะต้องมาเขาเรียกอะไรอ่ะซอยให้เล็กๆลงอ่ะเอาใช้วันนี้ใช้สักสามหัวพอค่ะนี่ค่ะเวลาปอกก็คือตัดหัวตัดปลายแล้วก็ปอกเปลือกออกแล้วก็กรีดอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ปอกเปลือกออกมันก็จะปอกได้เร็วขึ้นค่ะ อันนี้เดี๋ยวขอพักไว้ก่อนนะคะค่ะ ตัดครึ่ง เหมือนเดิมค่ะเทคนิคที่เชฟจ๋าเคยสอนก็คือซอยไม่ยกมีดขึ้นค่ะเรายกมีดขึ้นอย่างนี้ เสียงก็จะดังตอกตอกตอกเนอะมันก็จะเกิดการสายด้วยแล้วก็มีดอาจจะบาดมือได้ถ้าใครยังไม่ถนัดเรื่องซอยก็ช้าช้าช้าๆอย่างนี้ได้เห็นไหมมันก็จะมี step ของมันช้าๆแต่ถ้าเริ่มแบบจับจังหวะได้ก็ซอยเร็วขึ้นพอจับจังหวะได้ก็ไม่มองก็ได้จะเงยหน้าซอยก็ยังได้นะคะเห็นปะคะเพราะเราจับจังหวะมันได้แล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวมีดบาดด้วยเราจะพูดกับใครก็ได้อันนี้คือสไตล์เชฟนะคะอ่ะใส่หอมแดงไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หมูตามค่ะเสร็จแล้วซอยใบมะกรูดอ่าที่ให้ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ซอยลงไปด้วยเพราะว่ามันมีความหอมเวลาทอดมันก็จะมีกลิ่นมะกรูดขึ้นมานะคะอ่าเอาแค่นี้พอค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการซอยใบมะกรูดนะคะก็คือจะจับเรียงมันก่อนจับเรียงมันให้เข้าที่เข้าทางให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่า เหมือนเหมือนซอยหอมเมื่อกี้ค่ะแต่ว่ามีดมันก็จะต่ำลงไงเพราะว่าใบมะกรูดมันไม่ได้หนาเท่าหัวหอมใช่ไหมคะเราก็จะซอยไปอ่าเรียบร้อยประมาณนี้นะคะพอซอยเสร็จแล้วมาเดี๋ยวเราจะเตรียม หมักหมูก็คือเอาเนื้อหมูวันนี้ใช้หมดเลยแล้วกันใช้หมดเลยแล้วกันสี่ร้อยกรัมนี่นะคะใส่ลงไปเมื่อกี้เราซอยหอมแดงใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่อ่าต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวหรือใบผักชีฝรั่งนะคะ ใส่ลงไป ใบมะกรูดโรยลงไปด้วยค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวปรุงรสค่ะปรุงรส น้ำปลาถ้าประมาณสี่ร้อยกรัมนะคะน้ำปลาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะซอยหอมเจอเอฟเฟกต์อ่ะ นี่ค่ะน้ำปลาถ้าช้อนเล็กหรือว่าถ้าเป็นช้อนทานข้าวอย่างเงี้ยค่ะให้ให้ดูช้อนทานข้าวดีกว่าเนอะถ้าสี่ร้อยกรัมใส่ไปประมาณเกือบเกือบสองช้อนทานข้าวค่ะ เสร็จแล้วน้ำตาลน้ำตาลก็ประมาณครึ่งช้อนก็ได้นะคะครึ่งช้อนทานข้าวอีกนิดนึงก็ได้ถ้าชอบชอบหวานเพราะว่าสูตรนี้ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะเราก็ต้องใช้ความหวานจากน้ำตาลเนี่ยเป็นตัวช่วยให้รสชาติอ่ะมันมันดีขึ้นแต่สูตรนี้จะเน้นเปรี้ยวก็คือจะใช้มะนาวสดไปเลยมะนาวสดเป็นลูกอย่างนี้นะคะผ่าแล้วก็เอาเม็ดออกก่อน แล้วก็บีบหมูเนี่ยนะคะเวลาโดนความเปรี้ยวจากมะนาวเนี่ยเนื้อจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีขาวนิดนึงถ้าใครสังเกตนะคะอย่างบางทางภาคอีสานเนี่ยถ้าเขากินก้อยหมูอ่ะเขาก็จะไม่ไม่ได้คั่วให้มันสุกเลยนะไม่ได้มาทอดให้มันสุกอ่ะเขาก็จะใช้มะนาวเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวทำให้เนื้อหมูเนี่ยสุกใส่อีกซีกนึงนะคะเพราะว่าสูตรนี้จะเน้นเปรี้ยว อ่าเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วกับพริกนะคะพริกใส่ไปเลยค่ะถ้าชอบเผ็ดก็ใส่สักสองช้อนก็ได้แต่ว่าเชฟจ๋าไม่ได้ชอบเผ็ดมากก็ใส่แค่ช้อนครึ่งข้าวคั่วตอนนี้ให้ใส่ข้าวคั่วไปแค่นิดเดียวพอไม่ต้องใส่เยอะเพราะถ้าใส่เยอะเนี่ยเวลาไปไปโดนน้ำจากเนื้อหมูข้าวคั่วมันจะเหนียวคือใส่ไปก่อนแค่นิดเดียวแล้วเดี๋ยวพอตอนก่อนทอดอ่ะเราจะมาคลุกข้าวคั่วอีกนิดนึงแล้วค่อยทอดเดี๋ยวจะใส่ถุงมือนะคะใส่ถุงมือในการขยำเดี๋ยวระหว่างระหว่างที่จะขยำเนี่ยก็จะเปิดไฟตั้งน้ำมันรอไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาทอดลาบหมูทอดเนี่ยใช้น้ำมันแบบท่วมเลยนะคะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาก็รอระหว่างที่รอน้ำมันเดือดเราก็จะมาขยำลาบหมูทอดขยำเนี่ยใช้มือไปเลยนะคะบีบตัวพวกหอมแดงต้นหอมอ่าใบมะกรูดเนี่ย บีบเข้าไปด้วยกันเพราะว่ากลิ่นเนี่ยเขาจะไปติดที่เนื้อหมูมันจะหอมมากยิ่งขึ้นอย่าลืมนะอย่าใส่ข้าวคั่วเยอะนะคะขั้นตอนนี้อย่าคิดว่าใส่แบบเต็มที่ฉันชอบกินเจ้าข้าวคั่วใส่ไปเลยเต็มที่อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าใจร้อนข้าวคั่วเรามาคลุกตอนหลังทอดรอบหนึ่งนะคะ ตอนเราขยำเราก็เอาเอาหลังมือเนี่ยกดกดมันลงไปด้วยเพื่อให้รสชาติน้ำตาลน้ำมะนาวน้ำปลาเนี่ยเข้ากันอย่างดีและถ้าอยากรู้ว่าเอ้ยรสชาตินี้มันพอดีหรือยังก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเทสก่อนหนึ่งชิ้นก่อนที่เราจะทอดจริง พอเราขยำเสร็จแล้วนะคะเราก็พักหมูไว้สักครู่หนึ่งก่อน ค่ะ ว่ารสชาติเนี่ยได้ตามที่เราต้องการหรือยังว่าต้องการแบบเปรี้ยวมากเอ้ยเดี๋ยวเพิ่มเค็มอีกหน่อยเดี๋ยวเพิ่มหวานอีกหน่อยเนี่ยอันนี้คือชิ้นเทสนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้เชฟจ๋านะคะอ่ะโอเคตอนนี้ก็หรี่ไฟไว้นะคะไม่ให้น้ำมันร้อนเกินแล้วมาเทสกัน อืม รสชาติมาแล้วแต่ว่ายังไม่จัดตามที่เชฟจ๋าต้องการขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ขอเพิ่มน้ำปลา นิดนึง น้ำตาลโอเค นี่ใช้บอเวลาใช้พริกพริกอย่างเงี้ยนะคะทอดแล้วมาตำนะเผ็ดกว่าพริกป่นเยอะเลยอะ่ะนี่ขนาดใส่ไปนิดเดียวนะคือแล้วความหอมของพริกอะ่ะเวลากินมันอยู่ในปากด้วย โอเคแล้วเดี๋ยวก็จะมา อ่าเหมือนเดิมคือบีบนะคะ เชฟจ๋าไม่ได้เราก็มองหามองหาจานคลุกในถ้วยก็ได้เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วขาด ไม่มีถุงมืออีกแล้วไม่เป็นไรอันนี้ใช้ช้อนได้เพราะว่าบีบไปแล้วหนึ่งรอบ ประมาณนี้นะคะก็คือคลุกให้เครื่องปรุงเข้าถึงกันนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะใช้มือจริงใช้มือในการที่เอาหมูเนี่ยมาปั้นกับ ข้าวคั่ว ก่อนลงไปทอดนะคะเราจะทำชิ้นพอดีคำนะคะชิ้นไม่ใหญ่มากปั้นประมาณนี้คลุกข้าวคั่วนิดนึงประมาณนี้ เอานิ้วโป้งเจาะเป็นหลุมนิดนึงได้ดีเพราะว่าหมูจะสุกเร็วขึ้นเดี๋ยวดูนะอ่าคนทอดละลาบหมูทอดเนี่ยตกม้าตายหลายรอบแล้วคือ ทอดออกมาแล้วพอแบกมา หมูข้างในไม่สุกเพราะว่าเทคนิคมันอยู่ตรงนี้นะคะก็คือพอเราปั้นเป็นกลมๆลูกที่เราต้องการแล้วนะคะเรากดมันเหมือนเราทอดทอดมาแล้วกดตรงกลางลงเพื่อทำให้ข้างในเนี่ยสุกเร็วขึ้นแล้วก็พอหมูอ่ะมันโดนความร้อนหรือมันรัดตัวเดี๋ยวมันก็จะบีบตัวมันเองอ่ะกลับเข้ามาอาจจะไม่กลมแบบกลมเหมือนลูกบอลมากแต่ว่าก็คือทำให้ข้างในเนี่ยสุก ทั่วถึงกันค่ะ
A few moments later.
แต่ว่าข้อเสียของการทำลาบหมูทอดเนี่ยคือน้ำมันอ่ะ ก็จะเอาไปทำเอาไปทอดปลาไปทอดอะไรได้นะแต่เอาไปเอาไปทอดแบบพวกทอดไข่ทอดอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วเพราะว่า เอ่อเราใส่น้ำน้ำตาลทรายลงไปใช่ไหมคะใส่น้ำมะนาวใส่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้น้ำมันเนี่ยอะไรนะไหม้เป็นสีดำๆรอบกระทะเนี่ยเพราะว่ามันมีน้ำตาลสีสวยกำลังดีค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานล็อตแรก เห็นไหมลาบหมูทอดชิ้นพอดีคำน่ารัก โอเคเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะลาบหมูทอดง่ายๆทำเองที่บ้านก็ได้นะคะแล้วก็บอกเทคนิคเกือบทุกขั้นตอนเลยว่าทำยังไงให้ให้ไม่ตกม้าตาย เนี่ยแล้วเราเอาข้าวคั่วเนี่ยนะคะคลุกรอบนอกเนี่ยมันจะทำให้ลาบหมูทอดกรอบมากยิ่งขึ้นงั้นเชฟจ๋าชิมเลยคนแรก อร่อยมากร้อนด้วย
A few moments later.
เตรียมดูนะคะว่าจะมาทำอะไรสอนนะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ